ไม่มีเชื้อสายแต่ใจว่างวายอยากเป็นนายนั่ง
นี่ต้นไม้นี่ต้นไหนไหมอ่ะนี่ นี่ นี่ ต้นไม้ต้นไหนไหม ฮะ
ตอนไม่ได้อย่างนั้นก็ว่าโจ้
ไม่ว่าตั้งเดียวเดี๋ยวจะตูแล้วเดี๋ยวทำป่าเดี๋ยวตอนนี้เอาเอาต้นไม้มาทำหมดนี่ ได้ไหมสักต้นสักต้น
เดี๋ยวน้อย
ฮะ
เนี่ยดังปนีเลย
นี่ได้แล้ว
แล้วมาต้น
ได้ไหม ไม่มันไม่ช่วยในกลองกลองนู้นมันไม่ช่วยไง ไม่ช่วย
ช่วยเลวนี่ผมว่า
ไม่นี่ถ้าได้สักต้นนี่ช่วยว่าเนี่ยเอาลูกยินดับดับไปเลย
โลยินเอาโลยินจากต้องตามก่อนเอา
อืม อ่า
อืมเอาได้ดังเล่นเลย
อ่าสวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้เราอยู่กับ แอมซีทู นะครับ
สวัสดีครับ
หลายคนหลายท่านก็รู้จักอยู่แล้วนะครับน้องแอมตอนนี้ก็คือมีชื่อเสียงโด่งดังมากโอ้ตอนนั้นมักแก็บปันปังเหรอ
มันเนี่ย
เออ เออนะครับวันนี้อยู่กับน้อง แอมซีทู นะครับอ่าตอนนั้นเป็นทางการน้อง
สวัสดีครับ
แอมซีทู เออวันนี้เรามาสัมภาษณ์กันว่าอ่าตีมาตีไปก็น้องเอ็มมื่นเต้ไม่หยุด มันไม่ช่วยละเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ตีมาตีไปน้อง แอมซีทู ว่าเป็นปลื้มมาปลื้มตีได้เป็นศิลปินทุกวันนี้ใครอยากรู้มั้ง ใครอยากรู้มั้ง
กูอยากรู้มั้ง
ไม่รู้ ถามก็เลยก่อนมั้ง
ผมอยากบอกว่า
เออเดี๋ยวพวกเขามาคอมเมนต์อยู่ได้เออว่าเขาอยากรู้อะไรแบบนี้เออนะก็อยากรู้ไม่หน่อยกันนะครับแล้วก็ช่วยแชร์กันอืมนะครับแต่เพื่อเป็นกำลังใจให้ดุยในการทำคลิปต่อต่อไป
มันอ๋อได้ ได้ ได้ โอเค
เออเป็นปลื้มมาปลื้มที่ได้เป็น แอมซีทู เริ่มต้นเกิดจากที่ไหนตรงไหนอย่างไร
แอมัน
อืมบ้านเกิด
ชอบฟังบอลร้องเพลงอยู่แล้ว
อืมแล้วบ้านเกิดเกิดไหนนี่
มันเกิดอยู่รัตภูมิครับ
โอ้เกิดเกิดนี้อย่างนี้เลย
สงขลา เกิดนี้เกิดนี้ตัวนี้
เกิดโรงเรียนไหน
เกิดโรงเรียนรัตภูมิเอ้ยนั่นเกิดโรงพยาบาลไง
เออเกิดโรงเรียน
เกิดโรงพยาบาลรัฐโรงพยาบาลรัตภูมิเลยไม่เด็กบ้านบ้านบ้านนอกเลยครับ
อืม ถึงกับเรียนขึ้นโรงเรียนที่
ที่ตรงบางบ้าน หมู่บ้านเป็นหมู่บ้านแต่มีโรงเรียนอยู่ใน
ตรงไหนก็
ทุ่งคมบาง
ทุ่งคมบาง
ใช่ครับ
อ่านี่คือชื่อโรงเรียน
เจอโรงเรียนบ่จบเจ็ดก็
อืมจบปไหนปหก
จบปหก
อืม
ถึงก็จะบอกจบปหกกับเขาโรงเรียนรัตภูมิวิทยา
อ
หมอหนึ่งถึงมหกเลยื
มหรือไม่ถ้าไม่เรียน
ก็จบ เป็นเด็กละงงมาว่าถ้าว่าเกเรไหมก็ก็ตอนเด็ก
เกเร จะมีมั้ง
มีมังมีมังครับแต่ก็
เคยเคยจ้างอะไรแบบเป็นวีรกรรมที่จะไม่เด็กมั้ง
ถ้าวีรกรรม นักๆเลย
อืม
ในโรงเรียนหรือว่าที่บ้าน
โรงเรียนหรือว่าที่บ้านก็ได้
ที่บ้านวะ
ที่บ้านบนเรือ
เพราะมันเป็นคนไหนนู้นมีอะไร
อ่า
เป็นคนเด่น ชอบชอบตอด
อ๋อ
ทุกวันนั้นตอดแกล้งกับปีเลย
อ๋อคือคือเป็นคนที่ปกติคือเอ่อตอดบอย
ตอดบอยชอบนี่
อ่า
เวลามันดังมันมันหลุดทุกวันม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 ีพลัง
อ่า อ๋อแสดงว่าเราเป็นนักอาเรนมาตั้งแต่ต้นเลย
มันอะไรแบบ
เริ่ม เริ่มจากอาเรนตอด
ต้น ใจครับมันคือต้นเสียงบ่มันต้นเดียวอะไรเสียงต่ำเลยบ่ต่ำมันต้องฮีบต้องฮีบ
อ่า อ่า อ่าอ่า
ถ้าถ้าต่ำต้องปล่อย
โอ้นี่มัน
ถ้าสูงมันต้องฮีบ
มันมีเทคนิค
มีตรงนี้
อ่าอ่าถึง
ซึ่งกันทีนี้ครับเก้งอะไรกับพี่ว้าว
อ่า
ซึ่งตอนที่สุดท้ายเลยเนี่ยมันมันจุดมันมันพอตอนมาคนเรามันเริ่มเจ็บขี้เลย
อ่า
ถูกไหม
เออ
ซึ่งพอเริ่มเจ็บขี้ซึ่งทีนี้ผมก็นักเลยผมว่า
เออ อ่า
พอตาเดินลงห้องน้ำเลยกับพี่บ่าวใช่ไหมตอน
อ่า อ่า
ช่วงนั้นอยู่หมดร่องเลย
อ่า
ซึ่งพอปั๊บพออยู่ห้องน้ำเลยผมบอกโอ้ลบมันโกนเลยผมข้าวตุนอยู่ดอกหนึ่ง
อ่า อ่าโอ้
โอ้ลบ
เรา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 เทียบเทียบอยู่
เจ็บเรียบอยู่
อ่า
คือลบจากห้องน้ำก่อน
อ่า
อีนางอีนางบนจากโลกเลยนี่อีนางบนโต๊ะไอ้โต๊ะเลยนี่
อ่า อ่า
ลบมาถึง ยืนใต้มุงมาเนี่ย ยืนใต้มุง
อ๋ออ๋อปีอยู่ในมุง
ไปยืนในมุง
เออ
บังข้าว เรื่องต่างมุงเลย
แต่ว่าแต่ไม่ได้กี่คือโอ้โลกว่านกันโอ
ก็โลกว่าเลย้
เออ
โลกเลยผมผมมั่นใจนัดว่าดอกนั้นเป็นดอกที่ที่ร้อยแน่
เออ เออเออ เออคืนนี้คือนัดลางแคน
นัดลางแกน มุงนั้นตั้งเบอร์ตุ่ม
เออนัดลางแคนแน่นต่างมุง
นะ มัน มันอันนั้นคือวีรกรรมแบบที่ผมรู้สึกว่า
เออมัน
มันนกนกที่สุดเลยครับผมนะ
เออตีอยู่ในหัวใจตลอด
ติดอยู่ในหัวใจตลอด
เออตึงมุงกระตุ้ม
มุงกระตุ่มเลย
เออตึงปีบ่าวอ่ะ
พี่บ่าวก็ไม่ตุ่มเลย พี่บ่าวก็ไปหลัง
อ๋ออ๋อมุงตุ้มแต่แกปีบ่าวไว้
เสื้อต่างเกเลยชุดชัด อะไรมีขั้นตอนเด็กแต่ถ้าว่าถ้าถ้าว่าเส้นทางของดีครับ
อ่า อืม
ผมงาน ก็ตีกลองก่อนอะไรตีกลอง
อ๋อนี่เป็นมือกลองก่อน
เป็นมือกลองก่อนผมก็อยากแอมลอยวงอยู่แล้วก็คือผมตีกลองวงนั่นวงนี้ไม่ได้แข็ง
เดินเรื่องว่าตีกลองอัดจากตรงไหน
เรียน เรียนที่ดนตรีมีฟ้าหาดใหญ่ครับ
ในโรงเรียนอ่ะ โอ้ก็คือไปเรียนโรงเรียนดนตรีเลย
ครับไปเรียนดนตรีโดยตรงเลยถึงงานที่นี่ก็ตอน
อืม กี่คนพี่น้องนี่
สองคนครับ
อ๋อสองคนอืมอืมอืม
สองคนพี่น้องพี่บ่าวก็เป็นตำรวจอยู่ที่น้องจิก
อืมตึงทีนี้ไปเรียนดนตรีเสร็จ
พอเรียนที่นั่นก็ จากจ้องสามปีได้ครับถึงงานที่นี่ก็ผมตกรถชนนางเรียน
อืม ที่นั่งเรียนที่ไหน
นางเรียนมีฟ้าเลยครับนายยซ้อเลย
อืม
คือช่วงนั้นเดินตามเช้า
อ๋อ
ผมว่า อีตานี่ช่วยอ่ะ
อ่า
ผมอยู่หมอสามนายเดียวกันถึงผมอยู่หมอนึงอย่างว่าที่มันแบบมันผมว่าผมล้อยังไม่เลยอะไร
อ่าอ่า อ่า เออ เออเออ
กราบนุ่นไม่เป็นแต่ว่าเด็กบ้านน้องอ่ะ
อ่า
นุ่นเซเลน
อ่า
ผมเดินปั๊บเดินตามมันกันเลยผม
อืมอืม
จองอย่างว่าเดินตาม
ไอ้ประนวนไอ้ประนวนหรืออะไรรถ
เดินไอ้นู่นเดินไอ้
แต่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 เราเลยแต่เขา
มัน
อ่า
ถึงกับผมผมบอกผมเดินผ่อนมันมันมันอะไรเดินตามหลังมาสามกาว
เออ
มันเดินผ่อนเลยอ่ะ
เออ
ผมไม่ผ่อนเลยทีนี้ต้นจูดกาวเอวเลย
เออเออ อืม
ปัง จูด
รถเป็นได้บ้างตอนนั้น
หลอดบูปิดนึง
อืม
แต่คนจำหมดไม่ยายแต่คนด้าวคนไปไหนเนี่ย
เออ เออ
กับผมมันพอพอรถจนได้ก็ก็พอบอกว่าให้ปักกับพอของใจที่นี่แต่ถ้ามาเราจนเป็นอะไรมั่งก็ในตัวฉ่ำหมดเลยครับมาหม้อในตัวฉ่ำไม่เลยแต่ผมขับรถมาถึงนั่งรถบัสมาถึงบ้านเลยนั่งรถนั่งรถประจำทางมาถึงบ้านเลยถึงบอกบอกพอพอกับผมตกรถชน
อื ม อืมอืม อืม โอ้นี่ยังไม่ไปโรงพยาบาล
ไม่ไป
อืม
คนชนกับเขาอยู่ในเหตุการณ์เลยเขาบอกเป็นไรไหมเป็นไรไหมเป็นไรไหมน้องปะเนี่ยผมว่าไม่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 พลื้ทีครับปะเนี่ยล่อเด็กเลย
อืม
ล่อเด็กเด็กเด็กมันนอกอะนะเล่นกลางเลยกระจับอย่างนู้นถึงไงรอบบานมาพอพอพอครับตกรถชน
เออ เออเออ เออ อืม
พอไม่เชื่อ
อืม
พอพอเฮิร์ตไปนี่บวมมันด้วยพอตกชนกลางเอวครับถึงชูดผมรู้เลยว่าสองสามตลบได้
อืม อืมอืม
ถึงอ่ะพอหยุดพอพอหยุดถึงอ่ะสองกลองอยู่บ้านกลองอยู่บ้านครับถึงก็เลยมีวงถึงพอออกงานปะเนี่ยถึงผมรู้สึกว่าเฮ้ย
อืม
ผมก็ร้องเพลงได้ผมผมรู้สึกว่าคือ
คือตอนนั้นอยู่วงไหน
อยู่วงดอกยาก่อน
วงดอกยาคือวงแรกเลย
ดอกดอกยาวงแรกเลย
เป็นในท่านามือกลอง
ในฐานะมือกลอง
อืม
ถึงพอวงดอกยามันเริ่มเริ่มแตก
อืม
ผมไปอยู่วงเน็กไทเน็กไทก็มีมีเฉยด้วยตอนนี้ครับ
อืม อืมอืมตอนนี้ยังมีงานเล่นอยู่
มีมีมีเน็กไท มีงานครับเดือนหนึ่งสิบงานกันแล้วตอนนี้มาอยู่ผมแล้วผมดูแลอยู่ตอนนี้ครับถึงกะผมซ้อมเลิกเรียนเจ็ดสี่โมงเย็นรอบบ้านที่ที่ห้า
อืม อืม อืม
ที่ ที่ห้าทุ่ม
อืม
ตอนนั้นอยู่มหกเลยครับพอ พอบอกว่าไม่ไหวแล้วถ้าลูกเป็นมะเนียนพอลูกลูกไม่ว่าหนังที่มัน มันมันไม่สามารถพาเรา พาเรา อยู่รอดได้แล้ว
อืมคือพอด้วยความเป็นห่วงว่า
เป็นห่วง
ว่าในอาชีพดนตรีน่าจะไม่มั่นคง
ใช่อะไรประมาณนั้นครับถึงพอก็เลย
อืม
ลูกอยากเรียนในแล้วมันเนี่ยครับ
อืม
ลูกเรียนกรุงเทพมาตอนนั้นก็ผมร้องเพลงอยู่แหละ
อืม
ถึงก็ถึงถึงเจียวกรุงเทพไทยไปไปเรียนที่ที่ปทุมครับ
อืม
ถึงก็ตอนช่วงนั้นก็เตะบอลมาเอ็นว่าเขาคาดก็เลยเอ็นว่าเขาเอ็นว่าเขาผมคาดเลย เล่นบอลเป็นแบบ
ตอนนั้นก็คือเล่นเล่นบอลก็คือเล่นบอลโรงเรียนนะ
ไปอยู่กรุงเทพ เล่นบอลของมาอะไรครับ
อืม
ถึงหมอเขาผมไปหาหมอที่กรุงเทพแล้วอ่ะเขาบอกเอ็นเอ็นไขว้หน้าขาด
อืม อืม
เขาบอกต้องพาถึงบอกพอว่าพอวันนี้วะแอมรอบมาพาที่ยันไง
อืมห้าเดือนรอบเดือน
อ่าเลยครับเล่น
อืม
พอว่าเดี๋ยวดรอปไปสามเดือนพอเล่นกับครูอะไรอาจารย์อะไรเรียบร้อยแล้วพอว่าได้รอบมา
อืม อืม
พอป้าแท้เดี๋ยวนี้ผม
อืม
ในช่วงที่ผ้าว่าเขากับมันหนูจำเลยถึงหัดเล่นกีตาร์พี่วันนี้ถึงเอาเบียร์จากที่ตัวเองจมจากกรุงเทพเป็นโปรเด็กติดบ้านนะ
อืม
ไปเจอกีตาร์ตัวยามาฮ่าอะไรเอฟอาร์ทุน
อืม คือตัวแรกเลยของชีวิต
ตัวเล็กเลยครับถึงการไปเจอมาถึงดีกีตาร์ลง
อืม
Facebook ไปเนี่ยครับแต่ก็มันมีมันมีอยู่ไรเลย
อืมอืมอ๋ออ่า
ไปดังในอยู่ไรที่นี่พี่วันครับ ถึงคนตามมา
ตอนนั้นมียูไลมีโซเชียลแคม
ใช่
เออโซเชียลแคมก่อนนะนะแต่ว่าแต่ยูไลนี่คือมันเป็นเป็นเพจของ
ใช่ครับ
Facebook
ใช่ใช่ครับถึงกันเลยคนรู้จักหนูอัน
อ่า อืมแล้วก็พาไปลงไง
เขาพาเขาพาไปลงเขาพาไปลงถึงคนมาติดตามในในเฟซใน
อืม
Facebook ที่นี่เป็นคนติดตามตักแทนได้ถึงก็
อืมอืม
ก็ทำเพลงแหลกเขียนเองไม่ดังตอนนั้นเจอที่ตู้แล้วแหละ
อืม อืม
ถึงกับพอเพลง
สี่ตู้นี่มาเบื่อเจอนี่
ที่ตู้คือซ่องเล่ครับ
อ๋อ
สองทะเล
ง่ายๆตรงตัว
ที่ตู้งานตรงตัวเลยช่วงนั้นก็ปีปีปีวงบัลลุงก็ดังเลยผมว่าโอ้แกงยังพี่ก็เอาชื่อจังหวัดมา
อืม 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 อืมมาเป็นอ่าเจ้า
มาเป็นชื่อวงได้แล้วเนี่ยผมว่าเออผมก็อยาก เอาชื่อจังหวัดผมมัน
อืม
ในรูปแบบของผมมันมาใต้ตัวได้
อืม
ไอ้คนหลอมนอกไอ้รู้ว่าที่ตู้คืออะไร
ตอนนี้คือต้องแรกว่าพื้นที่ตรงนี้ตั้งตรงกลางตั้งแต่เอ่อสิงหนครไปตรงนี้คือช่องเล่พี่
ซ่องเล่ครับ
เอ่อก็คือเล่เอ่อตราตรงกลางแล้วก็เล่เอาเต้ย
ครับ เจ้าตอง
อืมก็เป็นสี่ทู
ที่ตู้เลยครับผมที่ได้ตั้งชื่อแน่นอนก็คือคอมพิวเตอร์
อ่า เทป
เขาป่านาเล
อ๋อ อ๋อ
นุ่มนาเลทราบตรงกลางก็เลยว่าโอ้
อ่า อ่า
เอาเลย ที่ตู้ซ่องทะเลอะไรแบบนี้ครับ
อืมอืมเอ่อตึงทีนี้พอเป็นสี่ทูเซตเตียนตอนหลังจากนั้น ก็รับงาน แล้วก็มีงานไหมตอนนั้น
มีงานบวชงานแต่งเจ้าบ้านมันเนี่ยครับก็ก็เล่นไม่ได้ไม่ได้ว่าจะเล่นไม่รับคอนเสิร์ตพอเพลงมันยังไม่ดังเพลงแรกไม่ดัง
อ๋อ อืม อืมเพลงแรกนี่เพลงอะไรเพลงอะไร
พอเพลงที่สองเพลง เพลงเล็กเพลงห้าไม้ครับ
ตอนไหนที่ว่าพอมีงานคอนเสิร์ตกามาตอนไหน
ช่วงเพลงเวลาคือผมตอบดังนั้น แอมติงเพลงเวลาผมตอบไปตั้งห้าเดือนตลอดชีวิตมันนานนะเธอจะทนใจ
ร้องเปลือ อ๋อ เพลงอะไรวะ
อ๋อ เพลงเวลาเวลาตอบดังหมดเลยเพลงเวลาตอบดังก็แอมลองเพลงลานช่วงนั้นบอกแอมเข้าปีนึงมาปอดซิวจากที่ปทุมใช่ไหมครับมาเรียนปีนึงไหม
เออเออ
ตีมออันไง
อ๋อ อืม
ถึงบอกพอว่าปันนี้ว่าพอแอมอยากลองเพลงเลยพอไอ้ลองพอไอ้ลองไม้เขาไม่ได้คิดกันแต่เขารู้สึกว่ามีทางดีว่านพอลงเลือกไม้เลยวันนี้มาว่า
อืม อืมอืมอืม
ถึงก็เลย ไปลองเพลงที่ลานเทนวัน
อืม
สักสองสักสองปีครับในช่วงที่สองปีเนี้ย
แสงตะวันนี้อยู่ในหาดใหญ่
อาจใหญ่ครับเขตแปดอยู่เขตแปดถึงกับเพลงมันก็เวลากันตอบปล่อยได้หกเดือนไม่ได้ดังครับพอหลังจากนั้นหลังจากหกเดือนอะไรขึ้นวันลานวันวันลานวันตรงมาแล้วมันเนี่ยครับถึงเลย
อืม อืม โอ้
เริ่มมีคอนเสิร์ตมีงานครับก็เลย
อืม
ออกจากลาน
อืม
ไม่รู้จะของลานหยิกหรือว่าออกจากลาน
อืม
ซึ่งทีนี้ก็
ตอนนั้นพาใครออกกันบ้างไหม
ตอนนี้เปลี่ยนวงเปลี่ยนจากเรื่องเล็กก้อนเป็นเป็นที่ตู้ไงเล็กก้อนเป็นที่ตู้ซึ่งการทีนี้ก็
เออ อ่า
มีปัญหาไปในที่หนึ่งแอมก็ไม่ได้พูดอะไรตัวเองดูดีว่าถ้าเอตีแอมออกแอมแยกยากแยกวงมาอยู่วงเดียวเลยก็
อ่า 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 อืม
เขาเรียกว่าเส้นทางดนตรีมันคนละแนวมาว่าครับก็เลยแอมชอบแบบเรา
อืม คืออุดมการณ์มันเปลี่ยนไปแล้วอืมอืม
อุดมการณ์มันเปลี่ยนไปครับแอมก็มองตัวเองว่าเอ้ยกูชอบลำวง
อืมอืม
กูชอบวาไรตี้แต่
อ่า
แต่วงก่อนแอมมันเขาในทิศทางของเขาอะไรแบบนี้ครับก็เลย
อ่าใช่ใช่
แยกวงกันมาพอแยกวงก็ รวมวงไหมเอาวงจากลานน่ะออกแม็กเลยครับ
อืม อืมอืมเก่งแล้วก็ย่อพี่เลย
เอาวง โย่ เจ้าของเจ้าของลานเลยโย่เบอร์
<laughs> เออจะก็
ตอนนั้น ได้ตัวเตอร์แต่มัน ก็มันนุกมันมันเหมือนกับไม่ใช่ทำงานที่ตอนนั้นไม่ใช่ว่าเราต้อง
อืม
ต้องดัก
ตอนนั้นมันไฟมันมันหมาก
เออไฟมันไฟมันมากที่ว่าอุ้ยวันนี้ออกจากบ้านมาเล่นของเธอชุดว่ะ
อืมอืม เออเออเออ
ชุดแล้วไม่ไม่คิดว่าเราต้องต้องทำงานเดือนอย่างนี้ที่วันตอนนี้ไม่ไม่ไม่ใช่แบบนั้น
อืมอืมอืม งานไหนที่เป็นที่จดจำในในหัวใจของตัวเอง
วัดหมวงห้อมครับ
วันหมอม
วัดหมวงห้อมเล่นกับผีวงปันลุงเลย
อืมก็คือไอไอดอลที่เราเราเคยคิดว่าเราเออ
ใช่ครับเล่นคือเล่นกับผีวงปันลุงคือไม่เคยแอมไม่เคยเล่นกับวงนี้มาก่อนเล่นในวัดหมวงห้อมซึ่งกาตินีก็
อืม
คนมาที่ชุดคือไม่ใช่ว่าเมื่อตอนนี้แล้ว
อ่า
มาชุดแหลกตอนนั้น
ในยุคนั้น
ในยุคนั้นเนี่ยบอกอุ้ยโคตรมากนะแต่ข้ามพันได้คนตุ่นเต้นแม่แอมสั้นแม่เหลวสั้นคน
อ่า อืม อืมคนมาเล่ คนมาเล่ตั้งใจมาเล่
ครับคนมันเต้น
มามาเล่ปัตตาลุง
ปานเลยป่ะลุงแน่นอนได้พอยกนั้นแอมแอม
กับ
เพลงมันเหลือมากแต่ว่าในโซเชียลแอมก็มันอย่างก็
อ่าอ่า อืมแต่โซเชียลแอมมันปีเพิ่งมาเห็นแต่ตอนที่แอมช่วยเพื่อนนะตอนนั้นเพื่อน
ไม่ได้
เออเออตอนนั้น
เออใช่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 
ช่วยเพื่อนเพื่อนเป็นเป็นอะไรก็
เป็นเป็นมะเร็งครับเป็นเพื่อนเป็นมะเร็งจงนั้นกันอา
เออใช่ แต่ตอนนั้นโอเก้าปีนะเอ็มปีมาเลยนะตอนนั้นเป็นนักร้องแล้วไหม
ครับ จงนั้นก็ตัวตัวมั่งแล้ว
อื
แต่ก็ไม่ได้ว่า
ม
เป็นเป็นจิตจรักกันนะแอมนั่นเรื่องเจอเพื่อนมันบุญนำตรงแต่ใจอีกมุมก็ว่าแอมมันต่อเล่อยากเกาะกระแสมาว่าแต่ว่า
อืม เออ
แอม
เราเคยมีดราม่าแบบนั้นกันเนาะ
ไม่รู้แอมคิดว่า
ไม่มึงแต่ตอนนั้นเมื่อเปล่าที่ว่าออกมามันก็มีบางคนแล้วแต่นะแต่ว่านี่แหละแล้วแต่มุมมองใครมองมุมไหนไง
แต่แต่ ใช่ใช่ใช่ครับ
ถ้ามองมุมว่าเออที่เราช่วยเหลือตรงนั้นมองมุมเดียวเราเขาก็จะรู้สึกแบบเรา
ใช่ใช่ใช่
แต่ถ้าว่าเขาไปมองอีกมุมนึงต่างมุมไปไอ้นั้นก็ก็เป็นสิทธิของเขาเพราะมันเป็นความคิดจุดความคิดเขา
ใช่ใช่
ถึงงานไหนบางทีเป็นเล่นในถึงเวทหน้าว่าเพื่อน
แต่ถ้ามาเวทหน้าแบบไหนเออแอมมีความทุกข์ในการทำงานของทุกวันแอมก็เลยนึกว่าสิ่งนี้มันเวทหน้า
อื ม มีความทุกข์กับการไปอยู่ที่พักพอถึงที่พักได้ก็เออมันจะมีความความทุกข์อ่า
เรื่องตัวอะไรแบบนี้ครับใช่ใช่ถ้า
ส่วนมาวันนี้ที่เราปีนี้พออยู่ที่พักมีความทุกข์มาว่าทำไมที่
ใจเรา
ไม่รู้ มันเหมือนเหมือนมันไม่รู้นะ
ไม่ <laughs> ไม่ก็ไงมันแต่ว่า
แต่แต่แต่น่ารักเรียบร้อยไม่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 แต่ตะเล่ตะเล่ไม่เกเร
ถ้าเรื่อง แต่ก็ไม่ ไม่ไม่ ไม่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 เหมือนบิออน
เออเออน้อยไม่รู้
อ๋อ นี่แอมดีใจนะวันนี้เรื่องเล่าแอมได้ทุกท่ายถอดให้
อืม
ให้คน ได้ได้รู้ว่าเฮ้ยแอมดีบ้านมาทำไมมันเนี่ย
อืม อืม
แต่เมื่อแอมแอมนะบอกแต่แอมบอกว่าแอมติดเริ่มติดตามบิออนตอนนั้นก็คือติดตามบิออนตอนที่ว่าอยู่กับปาก่อนแอมตื้อก็จะล่าม ดื่มฉลามกระจับกระเจงก็คือเล็ก
โอ้โหเออ
เล่นที่หน้าเล่นที่รัตภูมิบิออนก็เล่นที่ไว้ที่นี่เนี่ย
เอาเอาว่า อ้างอ้างบัตรไปเล็ก
อ้างบัตรไปเล็ก
อ่าใช่หน้าเวที
ซึ่งว่าโอ้พี่บ่าวนี่จังดีจังเล่นเนี่ยเดี๋ยวแอมได้ลองเพลงที่เต้นของวันนั้นคือแบบ
มันยังตามวันนั้นตามไหนเลยนะวันนั้นมาตามไหนเลยวะคนที่ร้องเพลงเท่ๆกันใจกับพี่วันตอนนี้คนเดียวกันไหม
อ่าใช่คือมันเหมือนกับ คือเพลงหนาจ๊อบก็คือเป็นเป็นภาพของหนาจ๊อบแต่ว่าคือมันที่ส่งพลังใหม่ทุกคือเราได้เล่นจริงๆหน้าเวทีกัน
ปั๊บ อ่า อืม
ก็ที่พี่ว่าลองอะไรโอ้บอกว่า
อืม
ไม่ต้องบอกก็เธอรักไปอย่าแบบ
เออ
เพลงนี้ต้อง ฟังพอฟังฟังเออก็เลยชอบภาพของพี่อ้นนั้น
อ่า
ได้ติดตามแอมมาแบบอะไรแบบเนี้ยครับแต่ว่า
อืม
ถ้าให้รับมาได้เล่พี่อ้นจริงๆก็เป็นเป็นเพลงนั่งออน
นั่งบนแฟนอื
นั่งออนวันแฟนใช่ใช่
มนั่นคือคือภาพจำ
ปรับย้ำเลยว่าเออพี่อ้นพี่อ้นนะครับ
อืม เออเมื่อที่ร้องอะไรเดี๋ยวอ้วอ้วอ้วเออเออว่าคือ
โอ้ว่าคลิปอันเนี้ยอะไรทางออนบน
สักตอนอะไรที่สักตอนอะไรที่จำได้ไหมจำได้ไหม
ไม่มีเชื้อสายแต่ใจว่างวายอยากเป็นนายนั่งอยากจะขึ้นโรงครับก่อนลองดังสิ่งที่ผมหวังแต่ครั้งเยาว์วัยอ่าอะไรประมาณนั้นประมาณนั้น
อ่า
ประมาณนั้นประมาณนั้น
ร้องได้ร้องได้กันแล้วแต่เรื่องติดตามจริง
ติดตามจริงติดตามจริงจอบจอบครับ
เออ แต่จริงๆกันปีก็พอหลังจากนั้นก็รุ่นเลยนะ ไล่คนตามว่าเออไล่คนตามว่าปีไปไหน
ก็หายไปเลย ว่าว่าพี่ออนไปไหนเพิ่งลบมา พี่ออนมาทำ คอนเทนต์ตอนเนี้ยแต่ช่วงที่ว่าโควิด
เออใช่ ใช่ใช่ใจโควิดมันมันจริงๆเราปีว่าไล่ตลอดอืมไล่คนไม่ไม่รู้แต่ว่าเราทำงานมานานอะไรแต่ไม่ไม่รู้นี่เคยรับบาดเคยนี่
ใช่ไหมครับลบมาจริงๆช่วง ใช่ แอมรับแบบพี่ออนอ๋อ นั่นแหละเส้นทางของแอมก็พอได้ทำงานเรื่อยๆแล้วได้สร้างของได้
เออ อืม
ได้สร้างมิตรที่ด
แล้วแล้วที่พี่จริงๆกันรู้สึกว่าตอนไหนตอนที่ว่าคุณเป็นที่รู้จักของคุณจริงๆเราเริ่มรู้สึกตอนไหน
ี ใต้พี่จริงๆนะและก่อนแอมประคองคอนเสิร์ตอายุได้ทิปตึงที่บางานก่อนครับแต่ว่าใต้พี่จริงๆนะหลังโควิดนี่
อืม อืม อืม
หลังโควิดรอบซ้ำที่เขาเปิดจริงๆแล้วก็คือเพลงซ้ายตุลามันถูกพอดีเลย
อืม อืม
แอมเอามา cover ของอาจารย์แค่ครับมันมาถูกจริงๆก็คือ
อืม
ในปีขนาดทำงานเดือนหนึ่งยี่สิบห้าวันอัพเลย
อืม
ลองเพลงคอนเสิร์ตครับ แอมเข้าโรงพยาบาลกันเหนื่อยเลยเข้าโรงพยาบาลมั่งไปฉีดยาเส้นมั่ง
เออ เออเห็นเลยเห็นเลยอืม
แอมก็บอกพี่เอ็มกับผู้จัดการเยี่ยมเลยว่าพี่เอ็มแอมขอเดือนยี่สิบวันว่าพอแอมได้ทำรังบ้านแอมได้กันมันเนี่ยครับ
อืม อืมอืม
พอได้ทำงานเลยๆก็ได้สร้างของ ได้มี produce เป็นของตัวเองได้มี production เป็นของตัวเองก็เลยได้แอมได้ทำงาน มันคือโอกาสที่แอมได้ทำงานมากกว่าคนอื่นหมายว่าไม่ได้บอกว่า
อืม แต่เป็นคนที่แปลกมากนะจำใจจับเพลงเลย ดังพี่ตามใจเขาพูดเพลงไหน
บังบังบังเอิญนะวะไม่ได้ว่า
แล้วไม่เลยเลยนี่ที่เก็บที่ก็ก็รู้อยู่ว่าตามใจจับเพลงได้ออกมาร้องพอร้องไปแหนมกันได้เลย
อันนี้
อืมแล้วว่าเกือบจะถูกเพลงนะที่ที่ที่ปรุงมานี่เร็วๆนี่ฟังไข่ซาวเวอร์ชัน
ครับ แค่ดาวเพลงเพลงไม่ของพี่ออนที่เพิ่งเพิ่งปล่อยไปตั้งไงแอมมาลองไงมา
แอมซีทู อ่า อ่า
เออ โชว์มันมันเป็นเพลง
อืม
ถ้าคนฟังดีๆไม่ใช่เป็นเพลงอะมันเป็นเพลงต้องไงต้องงาม
มันมันมัน
เป็นเพลงต้องไงต้องงามถึงว่าอู้
เอาจริงๆกันคือมันไม่ใช่ร้องไงร้องงามหรอกคือมันด้วยความตั้งใจมันกับเนื้อเพลงมันไปประมาณนั้น
ประมาณนั้น
จริงๆถ้าฟังจริงๆนะถ้าว่าให้ลึกนะน่าให้ดูหรอก
นั่นดูคือคน
ให้ดูปีลงเคยหรอก
ใจคือพี่ลองเคยนี่ง่ายๆคือพี่ลองเคยไม่ได้ว่า
เออ มาแต่บางคนนั้นแปลไปอีกอย่างหนึ่งเออแต่เราก็เจตนานั่นแหละ
ใช่ใช่ เออใช่ นั่นนั่นก็
เออ
ชอบชอบเพลงนี้ก็แอมตั้งใจลองแหละ
อืม
ตั้งใจลองให้ให้เราเราติดตามด้วย
อันนี้เป็นเวอร์ชันอะคูติก
อะคูติกครับก็เลยลองในรูปแบบของตัวเอง
อืม อืมแต่ถ้ามีเสียงตอบรับไม่ได้ให้ทำเต็มเบนนะอาจจะทำเป็นเบนเราสองคนเออแต่ว่ามีเสียงตอบรับดีนะก็คอยว่ากันไปถึงอยากฟังอะไรถึง
ใช่ใช่ ลองกับพี่ออนนะ อะไรประมาณนั้น ใช่ครับ
เอฟ ซี บ้าง
อยากฝากให้ทุกคนนั้น ดูแอมด้วยความตั้งใจไม่ใช่ว่าดูด้วย มันมันผ่านตามามาเห็นแต่ผ่านตาแอมก็โอเคโชคดีแต่ถ้าคนเข้ามาแอมแอมอยากให้ดูความตั้งใจเพราะว่าแอมคิดแต่เมื่อว่า
อืม
ถ้ามีหนึ่งคนยังฟังเพลงแอมมันแอมก็ยังทำเพลงของทุกๆวันอยู่แล้ว
อืม อืมอืม
แล้วก็ฝากติดตามช่อง YouTube ไอพี่ใหม่ เอ็ม ซี ทู แอมก็มีสามช่องมีช่องคอนเสิร์ตมีช่อง cover แล้วก็มีช่องรักแต่ก็
อ๋อคือแยกไปเลย
ไม่แยกแยกเลยครับ
อ๋อก็คือจองรักก็จะลงงานที่ว่าเป็น official
ใช่
ไอ้จองคอนเสิร์ตก็เป็นคอนเสิร์ตไปเลยโอ้ดีจังวันนั้นเออ
ใช่ครับ แต่ก็หลังจากนี้ก็ มีช่องนี้เลยซีทูสตูดิโอโปรดักชั่นครับจะทำเปิดบริษัท
อืม อืม อ๋อนี่เดี๋ยวเร็วนี้
ใช่ครับนี่ติดเลยก็เลย
อืม
ทำงานนักสกิจช่วงนี้ครับวันว่างของแอมก็ตอนนี้ก็อยู่ในห้องอัดอย่างเดียว
อืม อืม
เอาน้องคนนี้มาลองเอาน้องคนนั้นมาลองแต่ไม่รู้ว่ามันดีไหมแต่ว่าคือคือ
อืม อืม อยากทำ
อยากทำแล้วก็ออกจากมือแอมไปแล้วแอมดีแอมแล้วแต่ว่าดีไม่ดีอยู่ที่คนตัดสินแล้วหลังจากนั้นครับก็ฝากติดตามกัน
อืม อืม มันมันไอ้นี่ ไอ้นี่เราทำเป็นมาตรฐานของเราประมาณนี้อ่าดีเราว่าเราว่าร้อยปานนี้เออเราของเราร้อยนี้แต่ว่าคนอื่นร้อยไม่ร้อยก็อันนี้ช่วยพิจารณากันไปนะครับเออโอเควันนี้ขอบคุณน้องแอมมากๆนะที่มานั่งเล่นมานั่งพูดคุยกันนะครับนะจริงๆแล้วไม่ใช่ว่าน้องแอมมานั่งเล่นมาพูดคุยเรากันมาบ้านเขา
ใช่ครับประมาณนี้ รอดีแล้ว ใช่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 ครับ ครับผม ครับผม
เราไอ้มาเล่ใกล้เจ้า
<laughs> อันนี้พี่อ้อนพรุ่งนี้พี่อ้อนเล่นบังคับมาดีถึงเอาไปมาแอมว่า
เออ เออ
พี่อยากมาดูว่าน้องอัดเพลงใกล้เช้า
อืม
ก็ได้แอมว่าก็มาแล้วก็
อืม
เรานั่งพูดคุยกันได้ก็ได้ครับ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนแกเบื้องล่างหมายเลยเพลงใกล้เช้าได้โอเคนะครับสำหรับวันนี้ไปกันก่อนขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกการแลกทุกการติดตามแล้วหวังว่าทุกฐานอ่ากาจะให้กำลังใจพวกเราศิลปินตายไปนานๆแล้วกันนะครับนะวันนี้ไปกันก่อนครับสวัสดีครั
ได้ได้ได้ สวัสดีครับ
บ